จะเดินทางไปทอดกฐินแรกของปีนี้ครับ นี่แหละเนาะเพิ่นว่าฝนตกก็ได้แข่งน้ำแกงก็ได้ลุย พอมาถึงวัดโพเลียบเจ้าภาพก็เลี้ยงดูอย่างดีครับ
สิพามาเบิง แต่บ้านเพิ่นสิจุดโคมลมครับ เอ่อมักจุดช่วงออกพรรษาหน้ากฐินนี่แหละ อันนี้ดังไฟใส่นี่บอกว่าเอาเอาคือใจฟื้นหน่อยแท้
เชื้อเพลิงนี่เป็นขี้ไต้นะครับ หรือทางอีสานเอิ้นว่าขี้กระบอง ใช้นิดเดียวแต่ไฟลุกนานครับ เพราะว่ามียางน้ำมันในเนื้อไม้
ควนขี่กระบอง
โคมลมนี่จะห้อยถุงรางวัลติดไปด้วยนะครับ
สิมีปัจจัย มีที่อยู่น้ำพร้อม คันได้แล้วให้โทรมาเด้อมันว่าเนี่ย
ครับแม่นแม่นแม่นได้แล้วให้โทรมาเบอร์โทรมี
มีเบอร์โทรพร้อม เดี๋ยวนี้กำลังตึงแล้วครับ อ่า ตึงตึง เฮาสิฮู้จังไดว่าสมสมควรแล้ว
ครับสมควรแล้วมัน
มองมองได้มองเอามันสิเป็นจังได
มัน มันตึงมือ
มันตึงมือ
ครับ มันดูด มันดีดึงเข้าว่าจะขึ้น
อ๋อสาธุเด้อผู้ขาขอจับน้ำเนี่ย ขอเขียนเวียนไพ่ไปน้ำโคมเนี่ยเด้อ พ่อเคยปล่อยตกไกลที่สุดนี่ ไกลซ้ำใด
ตก นครสวรรค์ครับ
โอ้ ฮอดนครสวรรค์หมดเลยครับ
เอาไว้เนี่ยเอาเอาปล่อยขึ้น
เอาปล่อยเลยติได้ได้การแล้วบ่เนี่ย
การเลยปล่อยเลย
เอา
โคมลมนี่จะไปได้ไกลครับ ปล่อยที่ขอนแก่นเนี่ยไปตกถึงนครสวรรค์ พอได้เวลาบ่ายโมงครับ กะตั้งขบวนแห่กฐิน แห่จากในบ้านครับมายังวัดโพเลียบด้วยความคึกครื้นครับ บุญใหญ่ในครั้งนี้ ทั้งบ้านวัดโรงเรียน ได้หลอมรวมใจรังสรรค์งานบุญให้ยิ่งใหญ่สวยงามตระการตา เมื่อพุทธบริษัทสี่พร้อมแล้ว พิธีกรรมก็เริ่มขึ้นด้วยการไหว้พระรับศีล และก็ทำสมาธิเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์อย่างถูกหลักวิชา จากนั้นคณะเจ้าภาพก็ได้นำกล่าวคำถวายกฐิน แล้วท่านประธานสงฆ์คือพระมหาเสน่ห์ธรรมสิเนโห เจ้าคณะอำเภอหนองเรือ และคณะสงฆ์ได้ให้พรและกล่าวสัมโมทนียกถา ซึ่งสร้างความปลาบปลื้มใจให้กับสาธุชนที่มาร่วมงานเป็นอย่างยิ่ง แล้วปิดท้ายพิธีด้วยขบวนฟ้อนรำของเด็กนักเรียนจากโรงเรียนโพตากวิทยา งานนี้นี่เฮ็ดให้คณะเจ้าภาพและก็สาธุชนนี่กระเป๋าฮ้อนตามๆกันครับ ต้องได้ติดเพิงให้กำลังใจลูกหลานสุคน เอาบุญมาฝากทุกท่านนะครับ